สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาปลูกอ้อยครับ นี่รื้อตออ้อยปลูกใหม่ครับ ตอนนี้เตรียมปลูกอ้อยแล้วครับ เพิ่งจะปลูกได้ห้าร่องเนาะนะครับ เป็นการปลูกอ้อยของไร่ดุษฎีชาแนลครับ ทีมงานพู้นนะครับ เริ่มปลูกอ้อย นี่คือวิธีการปลูกอ้อยครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่คือมาไกลแล้วครับ รถไถปลูกอ้อยครับ ไร่ดุษฎีชาแนลครับ มาแล้วพี่น้องครับ นี่คือการปลูกอ้อยครับ นี่คือวิธีการปลูกอ้อย พี่น้องที่เบิ่งนะครับ ว่ากว่าจะได้อ้อย แต่ละครั้งนี่ต้องใช้เวลา นี่คือทีมงาน นี่คือทีมงานครับ